วันนี้ผมมาวัดระฆังนะผมต้องพูดใกล้นิดนึง คือวันนี้เราจะมาเช่าพระ สมเด็จนะครับให้ FC กันนะฮะ นี่บรรยากาศ แผนไปช้านะนี่เป็นวัดนะครับ โอเคตามมาเลย แค่นี้ก่อนพอดแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ นี่เรามาถึงจุดเช่าพระแล้วนะครับผม วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่แล้วครับ อ๋องั้นเดี๋ยวโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูก่อนก็ได้ นะครับจะมีแตกลายงากับไม่แตกลายงา มีดูบรรยากาศรอบข้างกันเนาะ วันนี้คนเยอะด้วยนะพี่ คนเยอะด้วย นะครับแล้วก็จะมี อันนี้เป็น122ที่ระลึกพี่ จะมี3พิมพ์ นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์เจดี พิมพ์